ก็จบลงไปที่เรียบร้อยสำหรับโซน Prediction ใน Roblox Innovation Award 2024 คลิปนี้จะมาสรุปผลประกาศสาขาที่ดีที่สุดของแต่ละสาขา และดราม่า Roblox Innovation Award กันครับว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงหลังจบเหตุการณ์ที่ผ่านมา นี่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด notification ด้วยนะ ถ้าไม่กดครบทุกช่องนี้ช่องฉันจะปลิวหายแน่ ดังนั้นกดคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะเผื่อค่าข้าวและมัทฉะที่แสนอร่อยของฉันหรือ Super Thanks เป็นกำลังใจมาได้นะจะยินดีมาก ถ้างั้น กดไลค์ด้วย สำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่างานนี้คืออะไร Roblox Innovation Award เป็นอีเวนต์ประจำปีที่ Roblox จัดขึ้นมาเพื่อรับรู้ว่า map ที่มีความ Artistic Creative และ Social Ability ของทั้งชาว Content Creator Roblox ในช่องทาง Twitch YouTube และ TikToker ว่า map ไหนหรือชาว Content Creator คนไหนคว้า Best สาขาที่ดีที่สุดประจำปีนี้ ซึ่งจะมี 2 โซนที่ให้ทุกคนได้โหวตกันอย่าง RDC Voting และ Prediction ที่จบไปเมื่อ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในโซน Prediction จะมีทั้งหมด 12 สาขาที่ชนะไปมีดังนี้ Best Obby Tower of Hell Best Shooter Arsenal Best Horror Dolls Best Fashion Catalog Avatar Creator Best Action Blox Fruit Best Strategy The Strongest Battleground Best Racing Car Crusher 2 Best Roleplay Life Sim Brookhaven Roleplay Best Education Word Bomb Best Social Hangout Brookhaven Roleplay Best Tycoon Theme Park Tycoon 2 และ Best Fighting The Strongest Battleground มากันที่ประเด็นดราม่าทั้งหมดของ Roblox Innovation Award แน่นอนว่าตลอดระยะเวลา 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีดราม่ามากมายที่ทำให้หลายคนไม่พอใจกันอยู่ไม่น้อย และมองว่า Roblox Innovation Award ปีนี้ไม่โปร่งใสอย่างเช่นเรื่องแรกผู้เข้าชิง Best UGC ที่ได้สุ่มผู้เข้าชิงแบบกาชาไปทั้งๆที่ควรจดบันทึกตั้งแต่ปี 2023 หรือสิ่งที่หลายคนไม่ปลื้มที่สุดคือ Best Strategy โดยหลายคนไม่พอใจสิ่งนี้เพราะไม่ตรงกับโหมดทั้งหมด 3 map และ The Strongest Battleground หลายคนโหวตกันเยอะเพื่อต้องการ KJ จนทำให้หลายคนรวมถึงชาว Tower Defense Simulator ไม่ปลื้มกันเป็นจำนวนมาก และชาว Roblox ควรให้ Tower Defense Simulator เป็นสาขาที่ดีที่สุด ยิ่งไปมากกว่านั้นสาขา Best Racing ก็โดนดราม่าถล่มกันกับ map Car Crusher 2 ที่ไม่ตรงคอนเซ็ปต์ในสาขา Racing เนื่องจาก map เป็นแนวชนซะส่วนใหญ่ ต่อมาสาขา Best Education ผู้ชนะอย่าง Word Bomb หลายคนมองว่าไม่ตรงกับสาขาเท่าไหร่ ส่วน OR Learning โดนดราม่าใช้รูป AI ทำให้หลายคนต้องไปสำรวจดูใน map สรุปได้ว่า map ใช้ได้ดีครับ และสาขา Best Fashion ก็โดนดราม่ากันอย่าง Dress to Impress Catalog Avatar Creator ทั้งสอง map นี้กัดกันเสนอว่าถ้าชนะจะแจกของพิเศษฟรี และชาว Dress to Impress บางกลุ่มไม่พอใจที่ Catalog Avatar มาอยู่ และ Toxic Map กันเองในบางกลุ่ม แต่โดยรวมสรุปทั้งหมดนะครับ Roblox Innovation Award 2024 ปีนี้ ผลตอบรับไม่ค่อยดีมากนักกับอีเวนต์และหลายคนมองกันเป็นส่วนใหญ่ว่าปีนี้แย่ที่สุดกว่าปีก่อน และ Bloxy Award ที่ผ่านมาในอดีต แต่อย่างไรก็มาดูกันว่าหลังจบ 17 สิงหาคมนี้จะมีการประกาศด้าน RDC ในวันที่ 7 กันยายนว่าใครจะเป็นผู้ชนะใน 5 สาขาบ้าง ก็รอติดตามกันได้ครับ สุดท้ายนี้ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือหา map สนุกๆเพิ่มเติมเคาะหน้าจอ2ที กดบวกและกระดิ่ง